สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ขอบคุณนะครับขอเปิดป้ายนะครับคิดถึงครับ
นายกนายกนายก
บอกไงขอบคุณมาก
สู้นะครับ
ฟ้าใหม่แล้วฟ้าใหม่แล้ว
สู้นะครับนายก
ขอบคุณมากพี่
แต่ว่าเราโดน
ให้เจอประชาชน โยมทำไมห้องนี้ไม่ให้เปิดเข้าอ่ะ เอางี้เอางี้ ทุกท่านครับขอรายรายงานเจ้านายก่อน วันนี้ฝ่ายประชาธิปไตยของเรานะครับตั้งประธานสภาของฝ่ายประชาธิปไตยได้ได้รองคนที่หนึ่งแล้วก็ได้รองคนที่สองนะครับผลการเลือกตั้งออกมาเป็นได้ด้วยดีแสดงถึงเอกภาพนะครับออกมาสามหนึ่งสองเป๊ะทั้งทั้งที่มีคนที่จะต้องเป็น เป็น ต้องมีคนเป็นประธานสภาข้างบนนะครับของผมเนี่ยโดนยุติไปหนึ่งคนแล้วก็มีสมาชิกไม่ได้มาอีกหนึ่งคนบัตรเสียอีกสองใบเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆมันมีอีกห้าเสียงที่มากกว่าสามหนึ่งสองด้วยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นเอกภาพที่ดีของของพรรคตั้งรัฐบาลที่เราจะต้องประคับประคองต่อไปได้แล้วในเมื่อเราได้เราได้ประธานแล้วนะครับได้รองประธานคนที่หนึ่งก็คือของผมของปฏิพัฒน์อันแรกที่เขาจะต้องทำและที่เขาพูดชัดเจน ว่าสภาแห่งนี้ต้องเป็นของประชาชน อันแรกที่เขาต้องทำก็คือครั้งหน้าถ้าเรามาประชาชนต้องมายืนตากฝนแบบนี้นะครับห้องพวกนี้ท่านต้องเข้าไปนั่งได้ หาพื้นที่ให้เหมือนให้เหมือนรัฐสภาสากล ที่มีการต้อนรับประชาชน มันเป็นสถานที่ของผู้แทนราษฎรราษฎรที่เลือกและงบประมาณงบประมาณที่สร้างก็เป็นภาษีของพวกท่านเพราะฉะนั้นท่านไม่ควรที่จะมายืนตากฝนแบบนี้หรือมานั่งอย่างนี้ควรจะต้องเปิดห้องให้ได้อันนี้เนี่ยเป็นภารกิจแรกๆนะครับ
จำได้ไหมลูกนะโตโต้ก่อนหน่อยเดี๋ยวป้าจะได้มาส่ง
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ถ่ายอยู่ห้องประชุมไม่ อย่างเดียวเลย
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
รักมากเลย
ส่งกระแสจิตไม่หันมา
ครั้งแรกจำได้ครับจำได้จำได้ครั้งแรกก่อนจะมีลูกแก้วเออนั่นแหละนั่นแหละครั้งแรกครั้งแรกครั้งแรก
ขอบคุณมากครับ
ครั้งแรกเลย
ถ่ายภาพหน่อยครับ
ครับมามามามีโทรศัพท์ไหมเอ่ยมา
เขาเขาถ่ายแล้วนะ
กันนะครับ